大家好，同学们好。 สวัสดีนักเรียนทุกคนนะคะ ในคลาสของวันนี้เราจะเป็นการเริ่มเรียนเรื่องใหม่กัน ซึ่งเรื่องใหม่ที่เราจะเรียนในวันนี้นะคะ จะเป็นเรื่องที่มีภาษาไทยออกเสียงว่า คุณเลิกเรียนกี่โมง ก่อนที่เราจะเข้าบทเรียนกันนะคะ 老师อยากให้นักเรียนทุกคนนั่งสมาธิค่ะ ไหนลองนั่งสมาธิกันก่อน นับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ในใจนะคะ โอเคค่ะ เริ่มได้ ทุกคนลืมตาได้ค่ะ เรียบร้อยแล้ว ถ้าไม่การเสียเวลา เรามาเริ่มเรียนกันเลยดีกว่าค่ะ มาเลยค่ะนักเรียน ภาษาไทยในบทเรียนนี้เราจะออกเสียงว่า คุณเลิกเรียนกี่โมง ถูกไหมคะ แล้วมาดูซิภาษาจีนจะออกเสียงว่าไง 同学们听老师读，你几点下课？你几点下课？ อ่ะ ทีนี้跟老师读 อ่านตาม老师นะคะ 你几点下课？ ถูกต้อง 真棒ค่ะ เรามาลองแปลทีละคำกันนะคะนักเรียน โอเค 你แปลว่าคุณ 下课了下课แปลว่าเลิกเรียน ถูกต้อง แล้วถ้า几点ล่ะคะ โอเค กี่โมง รวมกันแล้ว你几点下课แปลว่า คุณเลิกเรียนกี่โมง โอเคค่ะ เรามาเริ่มกันเลย อันดับแรกเลยนะคะ เราจะต้องเรียนอะไรก่อน ถูกต้องค่ะ เรียนคำศัพท์ ซึ่งคำศัพท์เนี่ย เราจะออกเสียงภาษาจีนว่า生词跟老师读ค่ะ生词ค่ะ 真棒เก่งมากค่ะทุกคน มาดูคำศัพท์คำแรกกันเลยนะคะ คำศัพท์คำแรกออกเสียงว่า ลองออกเสียงให้老师ฟังหน่อยสิคะ โอเค跟老师读นะคะ起床起床แปลว่า ตื่นนอน ไหนเราลองมาสะกดคำว่า起床กันดูค่ะชีอีชีชัวอวงชวงชีเป็นเสียงสามต้องเป็นชีฉีฉีฉวงเป็นเสียงสองต้องเป็นช่วงฉวง รวมกันเป็นฉีฉวง เก่งมากค่ะ ถัดไปนะคะเป็น第二คำที่สองคำนี้เดี๋ยวลองสะกดตาม老师นะคะ C E C เสียงสามค่ะ C สีสี่โอเคคำนี้เราเสียงว่าสี่ก่อนนะคำที่สองอ่ะอักษรที่สองค่ะ อ่านว่า เจอเอาเจ้า เสียงที่สาม เจ้า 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 ถ้าเสียงสามชนเสียงสามต้องมีหนึ่งเสียงที่เป็นเสียงสอง เดี๋ยวเราซื้อจะให้คำว่าสีเนี่ยเป็นเสียงสองก็ต้องเป็นซีสีโอเคค่ะ โอเคนะ 洗澡洗澡跟老师读洗澡真棒เก่งมากค่ะ洗澡แปลว่า อาบน้ำถัดไปเลยนะคะ第三ชื่ออือชื่อเสียงหนึ่งต้องเป็นชื่อ แล้วก็ถัดไปค่ะ เจอเอาเจ้า เสียงสามค่ะ เจ้า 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 ถัดไปค่ะ ฟัวอันฟานเสียงสองเอ้ยเสียงสี่ค่ะ ขออภัย ฟาน ฝาน ฝาน ฟาน ลองเอามารวมกันสิคะชื่อเจ้าฟานชื่อเจ้าฟานแปลว่าอะไรคะนักเรียนคำนี้ กินข้าวเช้า ในนี้คำไหนแปลว่ากิน แปลว่ากินคะชื่อถูกต้องค่ะชื่อแปลว่ากิน早饭早饭แปลว่าข้าวเช้านะคะ真棒ค่ะเก่งมากคำถัดไป第四第四是คำนี้ออกเสียงตามเราซื้อนะคะ上课上课เก่งมาก แปลว่าเข้าเรียน เราลองมาสะกดคำว่า上课นะคะชื่ออังชางเสียงที่สี่ชางฉางฉางช่างโอเคค่ะ ถัดไปเคอเออเคอเสียงสี่เหมือนกันเคอเขอเขอเคอรวมกันเป็น上课แปลว่าเข้าเรียน第五了第五第五是下课下课แปลว่า เลิกเรียนเก่งมากค่ะ เมื่อกี้上课อันนี้下课นะคะ เราลองมาสะกดคำนี้ดูค่ะซียาเซียเสียงสี่เซียเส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 ียคำว่าเคอเมื่อกี้เราลองสะกดแล้ว เราลองมาใส่เสียงผันวรรณยุกต์กันพอค่ะเซียเอ้ยขอโทษค่ะนักเรียนเคอเขอเขอเคอเป็นเสียเคอแปลว่า เลิกเรียนค่ะ第六了ข้อที่ 6 แล้วนะคะ ข้อที่ 6 นี้จะออกเสียงว่า玩游戏玩游戏跟老师读玩游戏แปลว่าอะไรคะ เล่นเกมถูกต้องค่ะ ซึ่งคำว่าหวานเนี่ยจะแปลว่าเล่นนะคะ โอเคค่ะ ถัดไป第七了第七จะออกเสียงว่า回家回家跟老师读ค่ะ回家เก่งมาก 回家 จะแปลว่ากลับบ้าน เราลองมาสะกดคำนี้ดูค่ะ ฮูอุย ฮุย เสียงที่สอง ฮุย หุย ถัดไปค่ะ จียา จา เสียงที่หนึ่งก็ต้องเป็นจา รวมกันเป็น 回家 แปลว่า กลับบ้าน เก่งมาก 第八了，第八，同学们，第八ค่ะ 做作业 跟老师读 做作业 เก่งมากค่ะ 做作业 แปลว่าทำการบ้าน ซึ่งถ้าเป็นคำว่า 作业 อย่างเดียวล่ะคะ 作业 แปลว่า การบ้านนั่นเอง 第九了 ข้อที่ 9 แล้วค่ะคำนี้นะคะ เราลองมาสะกดกันดูก่อนว่ามันจะอ่านว่ายังไงนะ โอเคค่ะพยางค์แรกเราจะออกเสียงว่า เตอวน ตวน เสียงสี่ต้องเป็น ตวน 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 ต้วน อ่ะ พยางค์ที่สอง เลอ เอียน เลียน เสียงสี่เหมือนกัน เลียน เหลียน เหลียน เลี่ยน รวมกันเป็น 锻炼 跟老师读ค่ะ 锻炼 ถูกต้องค่ะ ซึ่ง锻炼นี่แปลว่า ออกกำลังกาย อีกครั้งหนึ่งค่ะ 锻炼 เก่งมาก โอเคค่ะ เรามาข้อถัดไปกันเลยนะคะ คำนี้เราเคยออกเสียงกันไปแล้ว เดี๋ยวเราซื้อจะลองสะกดดูนะคะ ชื่ออังชางเสียงสี่ช่างฉางฉางช่าง ถัดไปค่ะ จะเป็นวาอังวัง วาง แล้วก็จะเป็นเสียงสามวาง หวาง หวาง ว่าง อ่ะ อันนี้เสียงสามเราซื้อไม่ได้หยุดเมื่อกี้อีกรอบหนึ่งนะคะ วาง หวาง หวาง อ่ะ เราเอามารวมกันเป็นช่างหว่างช่างหว่าง แปลว่าเล่นอินเทอร์เน็ต ซึ่งเมื่อกี้คำว่าช่างเราออกเสียงไปแล้วหนึ่งรอบที่เป็นคำว่าช่างเคอเหมือนกันเลย เขียนเหมือนกัน ออกเสียงเหมือนกัน เขียนพินอินก็เหมือนกันช่างหว่าง โอเคค่ะ แปลว่าเล่นอินเทอร์เน็ต มาถึงคำถัดไปค่ะ十一题 ข้อที่ 11 นะคะ คำนี้เราจะลองสะกดเหมือนเดิมนะ อ่ะชื่ออุยซุยเสียงสี่ซุยสุยสุยซุยอ่ะคำถัดไปค่ะ ตัวถัดไปจีเอียวเจียวเสียงสี่เจียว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 睡觉睡觉跟老师读睡觉เก่งมากค่ะ 睡觉แปลว่าเข้านอนนะคะ เข้านอนคำต่อไปค่ะคำนี้เราเริ่มมาถึงเรื่องคำของห้วงเวลาช่วงเวลา ตอนนี้คำนี้จะแปลว่าตอนเช้าตรู่ภาษาจีนจะออกเสียงว่า早上早上คำว่าช่างเหมือนกันเลยเมื่อกี้แต่พินอินอะไม่เหมือนกัน เพราะว่าคำว่าช่างในตัวนี้ไม่มีเสียงวรรณยุกต์ซึ่งหากไม่มีเสียงวรรณยุกต์จากเราออกเสียงยาวนิดนึง เราก็ทำให้มันสั้นลงมาลองมาสะกดดูค่ะจื้อเอาเจ้าเสียงสามเป็นเจ้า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 ช่างหยุดเลยเจ้าช่างแปลว่าตอนเช้าตรู่ซึ่งตอนเช้าตรู่เนี่ยเราจะใช้ตั้งแต่6โมงเช้าถึง8โมงเช้านั่นเองนะคะ มาจากถัดไปเลยจะเป็นคำนี้เราออกเสียงไปแล้วสองรอบช่างอู่ช่างอู่ก็คือคำว่าช่างเนี่ยเราออกเสียงไปแล้ว จะมีคำว่าช่างเคอกับช่างหวางถูกไหมอ่ะทีนี้คำนี้ช่างอู่ก็เราซื้อตูช่างอู่แปลว่าตอนเช้าจะใช้ในห้วงเวลาของ8โมงเช้าถึงเที่ยงตรงที่พระอาทิตย์ตรงหัวนะคะ มาจากคำถัดไปคำนี้จะออกเสียงว่าจงอู่จงอู่แปลว่าตอนเที่ยง ซึ่งในภาษาจีนเนี่ยจงจะแปลว่าตรงกลาง อะไรอยู่ตรงกลางเราคะ อยู่ตรงกลางหัวเราเลยตอนเที่ยงพระอาทิตย์ถูกต้อง เราจำไว้เลยว่าถ้าหากที่เขาออกเสียงคำว่าจงมาเนี่ยต้องเป็นอะไรตรงกลางแน่นอน และยิ่งใส่คำว่าอู่ไปด้วยต้องเป็นตอนเที่ยง ซึ่งตอนเที่ยงเนี่ยจะเป็นเวลาประมาณตอนเที่ยงเลย 12นาฬิกาจุด00นาทีถึง 13นาฬิกาหรือว่าบ่ายโมงนั่นเองนะจ๊ะ มาค่ะคำถัดไปคำถัดไปนะคะ จะออกเสียงว่าเสี่ยอู่เสี่ยอู่ก็เลยชื่อตูเสี่ยอู่เก่งมากเสี่ยอู่คือตอนบ่าย ตอนบ่ายในที่นี้นะคะ เราจะใช้ตั้งแต่บ่ายโมงหรือว่า 13นาฬิกาถึง 5โมงหรือ 17นาฬิกานั่นเองจ้ะเสี่ยอู่นะคะคำถัดไปแล้วคำนี้จะเป็นช่วงค่ำเลย น่าจะเป็นคำที่ทุกคนชอบนะคะ跟老师读ก่อนนะ晚上晚上跟老师读ค่ะ เก่งมาก晚上แปลว่าตอนค่ำซึ่งตอนค่ำในที่นี้เราจะใช้ตั้งแต่6โมงเย็นหรือ 18นาฬิกานะคะ ถึงเที่ยงคืนหรือ 24นาฬิกานั่นเองนะจ๊ะ โอเค ทุกคนเก่งมาก เดี๋ยวเราจะลองมาทวนคำศัพท์อีกรอบหนึ่งนะคะ มาค่ะ เราลองทวนคำศัพท์อีกรอบหนึ่ง 第一起床起床ตื่นนอน洗澡洗澡อาบน้ำ吃早饭吃早饭กินข้าวเช้า上课上课เข้าเรียน下课下课เลิกเรียน玩游戏玩游戏เล่นเกม回家回家กลับบ้าน做作业做作业ทำการบ้าน锻炼锻炼ออกกำลังกาย上网上网เล่นอินเทอร์เน็ต睡觉睡觉เข้านอน早上早上ตอนเช้าตรู่ถัดไปนะคะ上午上午ตอนเช้า中午中午ตอนเที่ยง下午下午ตอนบ่าย晚上晚上ตอนค่ำจบไปแล้วนะคะสำหรับคำศัพท์ของเราเดี๋ยวบทเรียนถัดไปเราจะเรียนเรื่องอะไร รอติดตามให้ดีนะคะ แต่ก่อนอื่นเลยคำศัพท์ที่เราซื้อสอนไปในวันนี้ ให้นักเรียนนะคะ เขียนลงไปในใบงานที่เราซื้อได้ให้ไว้ด้วยนะคะ โอเคค่ะสำหรับวันนี้下课了再见同学们拜拜。